อ่ะคนเกิดวันจันทร์ ก็น่าจะจากนี้ไปสิบห้าวันนะครับ ไม่ใช่รายสัปดาห์แล้วเพราะว่ามันไม่มันมันมาเป็นรายสัปดาห์ไม่ได้ อ่านะดวงเกิดวันจันทร์นะครับวันจันทร์นี่คือถ้าใครทำธุรกิจออนไลน์อยู่นะอ่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการติดต่อเข้ามานะครับหรือใครกำลังไปสมัครงานอยู่นะกำลังรอรอเรียกเนี่ย รอเรียกสัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วนะครับ นะดวงมีเกณฑ์ เนี่ยได้งานออนไลน์นะเนี่ย ติดต่อทางไกลไกลทางไกลไกลสุดคือต่างประเทศเลยนะครับมีเกณฑ์ได้งานออนไลน์ด้วยงานออนไลน์ที่ทำอยู่นี่ก็ดีนะแต่ให้ระวังนะ ถ้ามีการสัมภาษณ์เนี่ย นะครับให้ระวังเพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะสัมภาษณ์ไม่ผ่านนะเออมีปัญหาเรื่องการตอบคำถามเนี่ย นะครับ ธุรกิจหน้าที่การงานใครที่ทำห้องเช่าเป็นตึกแถวอยู่นะธุรกิจก็ยังไปได้นะครับ ร้านอาหาร พวกร้านเหล้าอ่ะร้านเหล้าร้านกาแฟริมริมน้ำเนี่ยก็ได้นะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะดวง สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้ดูดวงประจำวันอยู่นะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะ การเงินไม่ค่อยดีช่วง ช่วงเทศอ่าช่วงปลายๆนะครับ อ่าให้ระวังการโดนหลอกโดนโกงนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโบ อ่า นะครับให้ระวังเรื่องการโดนหลอกโดนโกงการเงินใครมายืมจะลงทุนอะไรนี่คืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำในช่วง ช่วงท้ายๆสัปดาห์ไม่ใช่สัปดาห์เลยสัปดาห์ที่สองอ่ะนะครับเพราะนี่เราดูในช่วง เรามาเจอกันทุกๆครึ่งเดือนน่ะ นะครับทุกสิบห้าวันเนาะช่วงวันที่สิบอ่าสิบสอง สิบสามไปเนี่ยก็ให้ระวังนะครับช่วงนี้เนาะ อ่า The Moon เนี่ยสภาวะวิตกกังวลคิดมากนะครับ เนี่ยต้องระวังดีๆนะครับความวิตกกังวลคิดมากความเครียดแต่ว่าคุณจะฝันแม่นหน่อยเนาะ การเงินไม่ค่อยดีนะครับคนเกิดวันคนเกิดวันจันทร์ต้องระวังนะครับได้ห้าเหรียญนี่คือค่อนข้างแย่เลยแหละ